สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ <laughs> ทักทายพี่น้องคลิปที่สอง มื้อนี้มีแขกรับเชิญครับ
ครับผม คำคมสั้นๆครับ
ครับ
หนาวนี้กอดใครหนาวใจดังไฟครับ
โอ้ย
ที่ได้พูด
เครียดแต่เช้าเลย
ครับว่า
ซักผ้าครับพ่อ
ครับ
แสดงว่าอาทิตย์รอบก่อนมาเราบ่ได้ซักอ๋อพ่อเราบ่ได้มานำเนาะรอบแรก พ่อเราไปธุระทั่วก็ต้องมารอบแรกเพราะอาทิตย์บ่ได้มานำ
ตะกี้หมองนี้มันเป็นป่าเว้นบ่
แม่นแปลนตื่น
ผมก็หึงกันเด้
แปลนตื่นเลยแม่ ป้าได้นี่
นั่นล่ะมันเป็นหนองน้ำหมองนั้นไหม
แล้วพูดแน่นอนอยู่ท่าข้าง แล้วก็นี่เขาจอดรถทีมงานนี่เนาะจอดนี่ในหมองนี่หมองหินแห่นี่ทางหลัง This is หินแห่ What is หินแห่
แล้วเขาก็มาคิดยากก่อน หม้องนอนเฮาบ่มี เอาเพิ่นไปส่งให้นอน
ฮะ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะติ
<laughs> พระเจ้าจ้าทุกปีมันหมดหรือเปล่า
จัดทุกปี
พูดมองเขาตั้งเวทีเขาเจ้า ตั้งสวนสนุก แซ่ซับ
ว่ามื้อนั้นไปนอนอยู่ อันนั้นไหมอยู่หม้อง
แมน ทางล่างพุ่นเนาะ
จอดรถ เทิงเหี้ยไหลเทิงไข่เนาะ
เอาไปทางนี้ไปทางนี้อ่ะ
ต้นอินทผลัมนี่นะ
โอ้มื้อนี้ลมเย็นเนาะ เย็นแต่ยามเช้าใช่มั้ย ฮะ เย็นแต่ยามเช้าใช่มั้ยผมว่า เออผมแบกกระตาพี่น้องนี่ก็แบกกระเป๋า ซื้อซักผ้าครับพี่น้องครับ
เฮ็ดไปแล้วเราก็ต้อง
ฮะ
ไปแล้วเรา
กินหยังมีหยังกินยามนี้ ร้านอาหารก็ยังบ่เปิดไหมกินหยัง เพราะว่าปกติร้านค้าร้านขายมันหลายอยู่เลยทั้งหลังเนี่ยร้านอาหาร
ไม่
แม่นแต่ว่าเขาสิเปิดไปซะเด้
อาบน้ำจักบาทอาบน้ำ10 บาท
10 บาทจำได้อยู่ห้องน้ำหลายอยู่มื้อนี้ บ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ เพราะพ่อค้าแม่ขายเพิ่นก็ต้องอาบน้ำอยู่นี่อยู่แล้ว Yes บางพลี แปลเป็นไทยห้างใช่
ใช่แล้วห้าง
<laughs> ฮะใช่แล้วนี่คือห้างวะ <laughs>
ใช่ห้างนะ
ไปทางนี้เฮาลัดไปเลยเฮา ลัดไปทางหลัง
แล้วห้างบาง ลำ
ของขายหลายอยู่เด้ของขายหลายเด้อ้าย ช่วงนี้ก็พ่อค้าแม่ขายก็กำลังพักผ่อนเพราะว่าร่างกายอยู่ <laughs> ว่าบ้านนี้ มากับอาจารย์ต๋องครับ
วางสั้นละท่านยักษ์ยังแบบยักษ์ ยังก็
พระลาดพระลาดบ่ได้เล่นมาทั่วโดนเลย โอ้มื้อนี้ก็วันที่10แล้วเนาะอ้ายเนาะเฮามาตั้งแต่วันที่
จำชื่อยักษ์บ่ได้ไหมมีขามือไหม
เดินทางมา30เนาะเดินทางมา30ทั่ววันที่1
ที่ขามือเต็ม
15มื้อเต็มๆคิดฮอดอีสานแล้วเด้อนี่
ๆคิดฮอดบ้านแล้วครับ ฮอดบ้านแล้วคิดฮอดบ้านคิดฮอดบ้าน
ถามว่ามาสอดแจ้งก็จริงอยู่แต่ว่ามันบ่เมื่อยส่ำนี้เนาะสำหรับอาจารย์ดนตรี
มีหม่องอยู่หม่องนอน
ผมสิเข้าใจครับ
บ้านสิงผี
ผีสิง สิมาสิงผีหยังล่ะโอ้เนาะเจ้าก็ได้
กับซี่น้อย
อายุรอบก่อนก็ไปซักพู้นล่ะ
กับซี่น้อย หนาวนี้กอดใครหนาวไหมดังไฟสิ
โอ้ย เอาคำคมนี่ออกเด้อนะอ้ายจักอิหยังเจ้า
โอ้ยมีทุเรียนพร้อมวะ
ทุเรียนก็สิเป็นหยังเขาเอาไปขายเนาะ
ทุเรียนนอกฤดู ก็แล้วแต่คนมักเขา
แม่น ซุมื้อนี้มันเฮ็ดได้หมดเดะ
ซุมื้อเฮ็ดได้หมดทุกอย่างหรอกครับพี่น้องเอ้ยทุเรียนก็ออกนอกฤดู
แม่นบ่
แม่น แต่ว่าแพงเด้อบัด
<laughs> มันก็สิสูงคันในฤดูจักหน่อย
ขีดละพู้นแล้วผมคือกัน
<laughs>
ขีดละ69 69
ขีดขายเป็นขีดพร้อมเลย
แม่นก็เจ้าครับ
ธรรมดาซุมื้อนี้มันต้นทุนมันก็สูงเนาะอิหยังก็สูงหมดอะ เข้าใจอยู่ดอกครับพ่อค้าแม่ขายซุผู้ซุคน
มันถือได้อินทผลัมนี่
<laughs> ถูกลง แต่กี้เดะ
ที่แรก บ่ที่แรกก็แพงอยู่
แม่น
บางฮีเหลืองนี่กิโลละ
แต่กี้400บ่แต่กี้
250ซุมื้อนี้หน้าสวนครับไปซื้อเลยครับตอนแรกบ่ต้องไปซื้อ ไปซื้อเดือนที่สองครับไปกินฟรีตอนนี้ได้กินถูกๆกิโลละ100
เอาเป็น บ่ อ้ายปลูกบ่นี่คือรู้หรือจั่งใด
แม่นครับ
<laughs>
นอกจากซุม
แดงน่ะบ่
อเมริกาฮ้านซุมหยังอะซุมโคนิซี่ซุมหยังสิแพง
ครับ
กิโลละ400 500
ซุมื้อนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่เนาะราคา
คือ
ต้นทุนมันสูงบ่ในการดูแลอ้าย
บ่มันเบิ่ง
มันเบิ่งง่ายบ่
ง่ายกว่าทุเรียนอยู่
มันเป็นพืชเมืองร้อนเนาะ
แม่น เป็นเมืองดินทราย
มันก็เลย
บ้านเรามัน
แม่น
ปลูกได้หมดล่ะครับซุมื้อ
พี่น้องซุมื้อนี้บ่ต้องหาหยังเนาะพืชใดที่ปลูกต่างประเทศได้
มันปลูก
<laughs> เมืองไทยเอามาปลูกเบิด <laughs>
มันเฮ็ดบ่ได้เฉพาะ อันซุมแต่ละพันธุ์ ซุมพันธุ์กินแห้งเฮ็ดบ่ได้
แม่น
เพราะว่าบ้านเรามันเป็นฝนตก
เป็นดิบชื้น ฝนเขตร้อนเขาเอิ้น นะครับ แล้วก็
แต่ว่าซุมแขกเฮ็ดได้เด้อบัด
เออ
ซุมแขกมันเอาไปต้มเอาไปตากแห้งนะ
เออ เขาก็มีกรรมวิธีของเขาอยู่เนาะ แต่แขกเขาเจ้ามีวิธีการถนอมอาหารที่ผมแบบ
เก่ง
เก่งเก่ง ครับ ธรรมดาล่ะครับเขาเอิ้นภูมิปัญญาของแต่ละพื้นที่เนาะ
เว้าแล้วก็ เว้าแล้ว
โอ้นี่ร้านอาหารเปิดแล้วพี่น้องโอ้
ขนาดโรตียังเอา ขี้ตะแลหนีบเอาเนาะ
โอ้ โอ๊ย เว้าไปเว้าซะ แล้วก็อีหลีดอกว่า โอ้ยครับฮอดแล้วพี่น้อง นั่นแหละมองรถอีซูจอดนะ ก็จบคลิปพอดีครับพี่น้องพาพี่น้องเว้าโน่ฮอร์โมนมากยามเช้าบรรยากาศ ดีตอนเช้า <laughs> บรรยากาศดีตอนเช้าบ้านพี่น้องงานนี่เพิ่นจัด15มื้อได้ตั้งแต่เฮามาทัวร์มื้อแรกจนมื้อสุดท้ายเลยนี่ งานนี้ไหม
งานที่
งานบอลลูนนานาชาติ
งานบอลลูนแห่งชาติ
แม่น บอลลูน ของดีห้างเย
ไอ้มันก็รอเนาะ
<laughs> มักเราอยู่เด้คำปากคำเอาเราเขาว่าเออข้าลงเป็นตอยลีเนาะ
เอ้ยยืมเงิน200ดู
เนี่ย เราจะว่างไหมนี่มีว่างไหมนี่ว่างอยู่มั้งแต่เช้านี่ มีดอก โอเคพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ครับพี่น้องครับมื้อนี้พ้อกันคืนนี้อยู่ไสอ้าย อ๋อปาดเครื่องไงเลยบ่ ปาดเสื้อผ้า กระตาหนึ่งเต็ม
โอ้หนัก
ๆนี่บ่17โลก็พอมั้ง
28 โลจักบาท
มันก็มีราคาบอกอยู่ มีบ่
นี่ดี28 โล100 บาท แม่นแท้บ่ไหวหรอ
<laughs>
บ่ไหวบ่ไหว บ่ไหว เปลี่ยนใจ
นี่17โลก็พอเชื่อไป โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตซักผ้ากันนะครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
3 โลจักบาท